ครับวันนี้ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัด3ตัวนี้คืออตฺตพฺรหมราชะ เป็นหลักๆ เหตุที่ยังคงอยู่ในอตฺตพฺรหมราชะนี้เพราะว่า ให้เราได้คุ้นเคย กับศัพท์กติปยะศัพท์3ศัพท์แรกอตฺตพฺรหมราชะนะครับ3ศัพท์แรกตัวนี้นะฮะ โดยวิธีการแจก โดยวิธีว่า มัน เป็นวิภัตติอะไรนะครับ ว่ามันเป็นวิภัตติอะไรโดยวิธีการแจกและ โดยวิธีการว่ามันเป็นวิภัตติอะไร ให้เราสังเกตทีนี้พอเรื่องการสังเกต ผมก็ใส่ไอตัววิภัตติให้ท่านแล้ว หน้าที่ของท่านก็คือดูให้รู้ ว่า มันเป็น ทุติยาวิภัตติ ดูให้รู้ว่ามันเป็นตติยาวิภัตตินะครับ ลองมาดู จะมีศัพท์ใหม่ที่เข้ามา ศัพท์ใหม่ที่เป็นคำที่ผูกแล้วเราพูด ให้มัน ถูกบันทึกเอาไว้เรคคอร์ดเอาไว้ในความจำของเราเลยก็คือ กล่าวกะถามซึ่งไปสู่อยู่ในให้แก่ กล่าวกะถามซึ่งไปสู่อยู่ในให้แก่ จริงๆแล้วมันก็มีคำอื่นที่ จริงๆแล้วมันก็มีคำอื่นนะครับคำอื่น ที่อยู่ในนี้ด้วย แต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย ก็เอาคำศัพท์ บันทึกใหม่ อย่างมันเตตวานะครับมันเตตวาเนี่ยแปลว่าปรึกษาแล้ว คือรากศัพท์มันจะมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยผมยังไม่พูดถึงนะ ผมพูดถึงแต่เพียงว่า ถ้ามีคำว่าตวาตัวนี้ คำแปลก็คือ แล้ว ศัพท์ไหนที่มันมีตวาอยู่ต่อท้ายศัพท์นั้นแปลว่าแล้วนะครับมีคำว่าแล้วต่อท้ายเหมือนกัน นั้นคำว่ามันเตตวาแปลว่าปรึกษาแล้ว ซึ่งศัพท์นี้มันจะมาคู่กับสัตทิงสัตทิงเนี่ยมันเป็นศัพท์นิบาต มันเป็นศัพท์นิบาตเพราะฉะนั้นเมื่อมันมาคู่กันมันก็จะเป็นสัตทิงแล้วก็มันเตตวาแบบนี้ครับมาคู่กันแบบนี้ มันจะไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่แล้วเราพอเราแปลหนังสือเจอวันนี้เจอวันข้างหน้าเจอก็จะง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกทางโล่งสำหรับเรานะครับ ก็จะสะดวกทางโล่งสำหรับเรา นี่คือศัพท์แรกคู่แรก ศัพท์ต่อมาก็คือให้ คำว่าให้เมื่อเรามาดูสำเนียงบาลีนะฮะ ให้แก่ ถ้ามีคำว่าให้เนี่ยมันจะต้องมีศัพท์จตุถีวิภัตติที่อยู่ข้างหน้าแล้วศัพท์ตัวนั้นจะต้องแปลว่าแก่ ตัวหน้าทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าเป็นคำแปลของธาตุ ธาตุนะครับไม่ใช่กิริยานะ ของธาตุ แล้วเอาธาตุไปประกอบกับตัวปัจจัยมันจึงกลายเป็นกิริยา กิริยาก็มีกิริยาอาขยาตกิริยากิจ นะนั่นเรียกว่าเป็นกิริยา แต่ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำแปลเดิมของธาตุ นะครับ นั้นธาตุที่แปลว่ากล่าว มันจะมีศัพท์ข้างหน้าเป็นทุติยาวิภัตติศัพท์นั้นจะต้องแปลว่ากะ ธาตุที่แปลว่าถามมีศัพท์ทุติยาวิภัตติอยู่ข้างหน้าศัพท์นั้นจะต้องแปลว่าซึ่ง ธาตุที่แปลว่าไป มีทุติยาวิภัตติอยู่ข้างหน้า ศัพท์นั้นจะต้องแปลว่าสู่ ธาตุที่แปลว่าอยู่มีสัตตมีวิภัตติอยู่ข้างหน้าสัตตมีตัวนั้นจะต้องแปลว่าในและสุดท้าย นะธาตุที่แปลว่าให้มีศัพท์จตุถีวิภัตติอยู่ข้างหน้าจตุถีตัวนั้นแปลว่าแก่ อันนี้คือลักษณะที่ผมอธิบายนะครับ ศัพท์ต่อมาคือออก นิคมิตวาแปลว่าออกแล้ว ศัพท์สุดท้ายวสิตวาแปลว่าอยู่แล้วเราเรียนรู้เรื่องศัพท์พวกนี้โดยที่ อาจจะไม่ต้องไปนั่งท่องจำนะครับแต่เราจะอาศัย การแปลซ้ำๆบ่อยๆนี่ครับเมื่อมีปุจฉิตวามันก็จะมีปุจฉิตวาไปเรื่อยๆครับปุจฉิตวาไปเรื่อยๆ หน้าที่ของเรานะฮะ หน้าที่ของเราคือมีหน้าที่ในการดูวิภัตติให้ถูกต้องว่ามันเป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะเท่านั้นเองนะครับ ศัพท์ข้างหน้ายังคงเป็นประธานศัพท์ข้างหลังเป็นปุจฉิตวาศัพท์ หน้าปุจฉิตวาเนี่ยนะครับมันเป็นทุติยาวิภัตติแล้วทุติยาวิภัตติตัวนี้จะต้องแปลว่าอะไรครับถ้าถามก็จะต้องถาม ถามซึ่งนะครับจะต้องถามซึ่งทีนี้หน้าที่ของเรา เราดูนะฮะ ประธานว่าเป็นเอกะหรือพหุ ดูประธานว่าเป็นเอกะหรือพหุ ดูศัพท์ทุติยวิภัตติว่าเป็นเอกะหรือพหุ ค่อยๆสังเกตไป ทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ในชุดทุติยวิภัตตินี้นะฮะชุดนี้ครับชุดที่ผมคลุม เอาไว้นี้นะฮะ แป๊บหนึ่ง ชุดที่ผมคลุมเอาไว้นี้มีกี่ข้อไม่รู้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5ท่านท่านละ2ข้อครับ2ข้อต่อกัน นะฮะก็แปลรอบเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปแปลตัวอื่นๆเนื่องจากว่ามันคล้ายๆกันทั้งหมด ท่านใดไม่สะดวกแปลก็ฟังก่อนสังเกตเพื่อนก่อน ท่านใดสงสัย อย่าเก็บไว้ ให้ชิงถามทันทีนะครับไม่มีใครว่าในที่นี้นะฮะ ไม่มีใครว่าให้ถามทันที ให้แปลท่านละ2ข้อนะครับรอบเดียว รอบเดียวนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปก็เตรียมตัวท่านละ2ข้ออีกเหมือนกันครับรอบเดียวเหมือนกันครับ ตอนนี้เราจะเร่งแปลเพื่อเป็นการแปลเฉลย ให้เพื่อนๆฟังนั่นเองครับ พร้อมแล้ว นิมนต์หรือเชิญครับ ท่านใดจะเป็นท่านแรกครับ
หนูค่ะอาจารย์ หนูค่ะ เริ่มเลยนะคะชโนอันว่าชน ปุจิตวาถามแล้วอัตตานังซึ่งตน อิตติโยอันว่าหญิงทั้งหลายปุจิตวาถามแล้วอัตตานังซึ่งตน
ครับท่านต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ปุคคโล อัน ว่าบุคคล ปุจจิตวา ตามแล้ว อัตตานัง ซึ่งตน กัตติยา อันว่ากษัตริย์ทั้งหลาย ปุจจิต วา ตามแล้ว ปรัมมานัง ซึ่งพรหม
ครับท่านต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ ยาอันว่านางสาวน้อย ปุจิตวาถามแล้วพรามานังซึ่งตน อัจฉรายโย อันว่านางอัปสรทั้งหลายปุจิตวาถามแล้วพรามาโน ซึ่งพรหมทั้งหลาย
ครับต่อไปครับ ท่านต่อไปครับ
มุ นะคะมุนี อันว่าผู้รู้ทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว พรหมโน ซึ่งพรหมทั้งหลาย พรหมา อันว่าพรหม ปุจฉิตวาถามแล้ว ราชานัง ซึ่งพระราชา
ครับต่อไปครับท่านสุดท้ายในข้อนี้ สองข้อสุดท้ายครับ
เศรษฐิโน อันว่าเศรษฐี ปุจฉิตวา ถามแล้ว ราชานัง ซึ่งพระราชา นาริโย นารีทั้งหลาย
เอาใหม่ครับนาริโยเอาใหม่ครับ
ปุจฉิตวา นาริโย อันว่านารี ปุจฉิตวา ถามแล้ว ซึ่งพระราชา
ยังครับไม่ถูกครับข้อสุดท้ายไม่ถูกครับเอาใหม่ครับ
เมื่อกี้
ผิด2จุดครับ
นาริโย <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าใจครับผม
ไม่เข้าใจตรงไหนครับ
อันนี้มันยาก
ต้องถามครับต้องถาม
เดี๋ยวลองแปลดูใหม่นะครับ นาริโย อันว่านารีทั้งหลาย บุตรจิตวา ถามแล้ว ราชานัง ซึ่งพระราชา ไม่ทราบว่าถูก
เอาใหม่ครับสองข้อสุดท้ายนี้เอาใหม่
เศรษฐิโน อันว่าเศรษฐี ปุจฉิตวา ถามแล้ว ราชานัง ซึ่งพระราชา นาริโย อันว่านารี ปุจฉิตวา ถามแล้ว ราชานัง ซึ่งพระราชา
เหมือนจะถูกเนี่ยไม่ถูกครับ เหตุใดจึงไม่ถูก เราต้องช่วยกันเฉลยละ ว่า ท่านพลาดตรงไหนท่านไม่เข้าใจตรงไหน
วัจนะผิดครับ
วจนะผิด
ใช่
วจนะตัวไหนครับ
ทั้งสอง
ทั้งสองตัวเลย
แต่ทิโนกับนาริโยครับ
ทั้ง
จริงๆมันต้องมีทั้งหลายเลยครับเป็นพหุ
เศรษฐิโนแล้วก็นาริโยเลยครับ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราจะมีวิธีการใดบ้างที่จะรู้ว่าเศรษฐิโนหรือนาริโยนี้ มันเป็นพหุวจนะ
ต้อง
ดูแบบวิภัตติครับ
เศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐี
เราจะมีวิธียังไงครับโดยส่วนตัว
สีแต่ดี
ไม่มีในแบบ
เราต้องท่องให้ได้ก่อนนะคะอาจารย์ต้องท่องให้ได้ก่อนเพราะเราต้องได้เราก็รู้ ถ้าเราต้องไม่ได้เราแจกไม่ได้ก็เราก็ไม่รู้
ถ้าท่องไม่ได้แล้วครับทำยังไงจะรู้ครับ
โนสังเกตโน
<laughs>
อืม ก็ ไปเรื่อยๆแล้วมั้งครับไม่รู้เลยครับ
ต้องท่องให้ได้
ถ้า
ว่าต้องท่องให้ได้
ก็ต้องกลับไปท่องดีม
คือถ้า
ต้องท่องให้ได้ต้อง
ันก็ต้องกลับไปท่อง
แจกให้ได้
ถ้าต้องไม่ได้มีทางเดียวครับที่รู้ก็คือเปิดดูครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
เปิดดูเปิด
สังเกตสิ่งที่มันแตกต่าง
เปิดดู ดู
ถูกต้องถูกต้องกับพี่สิน
ว่าอยู่ในฝ่ายเอกวจนะหรือพหุวจนะนะครับ
ใช่ครับคือเราไม่มีถ้าท่องไม่ได้ไม่มีทางเลยครับที่จะรู้ เพราะฉะนั้น
เปิดดู
ก็มีวิธีเดียวว่าเศรษฐิโนมันอยู่ตรงไหนนะเราก็เปิดหนังสือไปดูตรงนี้ผมเน้นให้ท่านจำไหมผมไม่ได้เน้นให้ท่านจำนะฮะแต่ผมเน้นในเรื่องของความเข้าใจ ทีนี้พอดีว่า ตัวเศรษฐิโนและตัวนารีมันเป็นแม่แบบหลัก ของตัวแจกด้วย แล้วก็ตอนที่เรียนนั้นผมให้ท่องนะฮะผมให้ท่อง ยังไม่พอ นอกจากเป็นแม่แบบหลักแล้วยังมีบล็อกสำเร็จรูปด้วย ฉะนั้นท่านที่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะท่านที่มาตั้งแต่ต้นก็จะสามารถมองเห็นวิภัตและมองทะลุวิภัตและแบบนี้มันเป็นพหุ แบบนี้มันเป็นเอกะนะฮะ ฉะนั้นมีอยู่สองวิธีที่ตอบมาช่วยกันตอบมาเมื่อกี้นี้ก็คือ ท่องให้จำ อย่างที่สองถ้ายังไม่ได้ท่องยังไม่ได้ดูยังไม่ได้อะไรเลย ก็ต้องถามว่าเศรษฐิโนมันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็เปิดหนังสือหาครับ พอเปิดหนังสือหาแล้ว เราก็ไปดูนะฮะ พอเปิดหนังสือหาแล้วเราก็ดูว่าคำว่าเศรษฐิโนปัทมาที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นฝ่ายเอกะหรือพหุ แล้วเราจะรู้ว่า เป็นเอกะหรือพหุนี่คือวิธีการครับมีวิธีเดียวเท่านั้นถ้าจำไม่ได้ ก็จะต้องตามไปดู แต่ถ้าเราแปลด้วยความคุ้นเคยต่อไปแปลบ่อยๆมันก็จะมีความคุ้นเคยนะครับ ส่วนถามแล้วซึ่งนี้ก็เป็น ชิวๆธรรมดาครับไม่มีอะไร ก็คุ้นเคยแล้วต่อไปตติยาวิภัต นะฮะ สัมอัตตพรหมราชะ ตอนนี้เรายังอยู่ในอัตตะพรหมะ อัตตะ พรหมะ ราชะสามตัวนี้คำว่าตติยาวิภัตติจึงหมายถึงศัพท์อัตตะศัพท์พรหมะแล้วก็ ศัพท์ราชะนะ อัตตะพรหมะแล้วก็ศัพท์ราชะ ตัวนี้นะฮะที่เป็นตติยาวิภัตติทีนี้คำว่ามันเตตคำว่าสัตทิงมันเป็นนิบาต มันตายตัวอยู่อย่างนี้ครับมันไม่ขยับ มันไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น มันอยู่อย่างนี้แหละนะฮะ แล้วก็มันเตตวาแปลว่าปรึกษาแล้ว ก็ศัพท์ เป็นศัพท์ยากหรือศัพท์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ตอนนี้ ดังนั้นจะให้แปล ท่านละ2ข้อนะครับท่านละ2ข้ออาสาสมัครไม่เกี่ยวกับที่ข้างบนแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นชุดใหม่ ก็ท่านใดที่จะสมัครแปลท่านละ2ข้อรอบเดียวครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆ ส่วนท่านใดที่แอบฟังอยู่ก็ค่อยๆสังเกตการตามไปด้วยไม่รู้ขอให้ถามกรุณาอย่าปล่อยให้มันล่วงเลยไปนะครับสงสัยอะไรให้ถามทันทีนะเอาเริ่มเลยครับ
หนูค่ะ ขออนุญาตค่ะ ชนาอันว่าชนทั้งหลาย มันเตตวาปรึกษาแล้ว สัตติงกับ อัตตนา ด้วยตน อิทถีอันว่าหญิง มันเตตวาปรึกษาแล้ว สัตติงกับ อัตตนาด้วยตน
ครับ ท่านต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ สาอันว่าบุรุษทั้งหลายมันเตตวาปรึกษาแล้ว สัทธิงกับ อัตนาด้วยตน เทวตาอันว่า เทวดา ปันเตตวาปรึกษาแล้วสัทธิงกับ พรหมุนาด้วยพรหม
ตัวนี้ศัพท์นี้อ่านว่าพรำนะคำสระอำเลยนะครับอ่านว่าพรำไม่ได้อ่านว่าพรหมนะ
พรหมุนา
พรมุนานะครับ
ปัมมุนา ปัมมุนา
จะได้ผลไหมนี่ ขั้นละรอบนี้จะได้ผลไหมนี่ สงสัยจะต้องแปลข้อละ2รอบละ อ้าวต่อไปครับท่านต่อไป เถรีครับเถรีข้อละ2รอบนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะได้ผลละรอบเดียว ข้อละ2รอบครับแปล2ข้อต่อ1ท่านครับ
ขออนุญาต นะครับ เถรีอันว่า พระเถรี มันเตตวาปรึกษาแล้ว สัตทิงกับ ปรัมมุนา ด้วยพรหม เถรีอันว่าพระเถรี มันเตตวาปรึกษาแล้วสัตทิงกับ ปรัมมุนา ด้วยพรหม เถรา อันว่าพระเถระทั้งหลาย มันเตตวา ปรึกษาแล้ว สัตทิงกับ ปรัมมุนา ด้วยพรหม
อ้าวครับ
เถรา
โอ้
อันว่าพระเถระทั้งหลาย มันเตตวาปรึกษาแล้วสัตทิงกับ ปรัมมุนาด้วยพรหม
ครับท่านต่อไปครับภิกขุ
ขออนุญาตค่ะ ภิกขุ อันว่าภิกษุ มันเตตวา ปรึกษาแล้ว สัตทิง กับ พรัมเมหิ พรหมทั้งหลาย
พระเมหิ
ด้วยพรหมทั้งหลาย ขอโทษค่ะ ด้วยพรหมทั้งหลาย ด้วยพรหมทั้งหลาย
ครับ
พรัมมโน อันว่า พรหมทั้งหลาย น้องหนูลูกน้องเนนค่ะ อันว่าพรหมทั้งหลาย มันเตตวาปรึกษาแล้ว สัตทิงกับ รัญญา ตายแล้ว ลืมแล้ว อ๋อ พระรา พระ อ๋อ ขอโทษนะคะ รัญญา กับพระราชา ด้วย ขอโทษ
ด้วยพระราชา
เมื่อกี้ ด้วยพระราชา
ตอนนี้
แต่ว่า
ยังงงๆอยู่นะยังงงๆอยู่
พระมโน พระมโน
พระมโนนี่เมื่อกี้แปลผิดนะ
อันว่าพรหมทั้งหลายมัน
อันนี้พราหมณ์ไหมคะ
ปราม
พราหมณ์
พราหมณ์พรหมค่ะเนี่ย
เมื่อกี้แปลผิด
อันว่าพราหมณ์
อันว่าพราหมณ์
ปราม
ขออภัยขออภัย
ปราม
โดนหลอก
อันว่าพราหมณ์อันนี้เป็นเอกวจนะ
หลอก
ค่ะโดนหลอกจริงๆ เป็นเอกวจนะใช่ไหมคะ พรหม
ใช่ค่ะ
ครับ
โน เอกวจนะ
เป็นเอกะ
โออันว่าพราหมณ์มันเตตวาปรึกษาแล้ว สัตทิงกับ รัญญา ด้วยพระราชา ค่ะ
อ้าวท่านสุดท้ายครับ
ขออนุญาตครับ ตาปโส อันว่าดาบส มันเตตวาปรึกษาแล้วสัตทิงกับ รัญญาด้วยพระราชา ตาปโสอันว่า ดาบสมันเตตวาปรึกษาแล้วสัตทิงกับรัญญาด้วยพระราชา อุปาสิกา อันว่าอุบาสิกา มันเตตวาปรึกษาแล้วสัตทิงกับรัญญา ด้วยพระราชา อุปาสิกาอันว่าอุบาสิกา มันเตตวาปรึกษาแล้วสัตทิงกับ รัญญาด้วยพระราชา
โอเคนะครับก็อย่าลืมไปแปลทวนด้วยตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้มีเวลา7 นาทีให้แก่นะครับ ให้แก่ทัตวาให้แก่ ผมขอลากออก แยกชุดกันก่อน ท่านละ2 ข้อครับ อาสาสมัครก่อนเลยครับ มีเวลา6 นาที
หนูค่ะอาจารย์ เริ่มเลยนะคะ
ครับเริ่มเลยครับ
กุมารา อันว่ากุมารทั้งหลาย ทัตวาให้แล้ว อัตโน แก่ตน อุปาสโก อันว่าอุบาสก ทัตวาให้แล้ว อัตโนแก่ตน
ครับท่านต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตครับ เทวี อันว่าพระเทวี ตัตวาให้แล้ว อัตโน แก่ตน เทวี อันว่าพระเทวี ตัตวาให้แล้ว อัตโน แก่ตน กุมาริโย อันว่าเด็กหญิงทั้งหลาย ตัตวาให้แล้ว ปรามุโน แก่พรหม กุมาริโย อันว่าเด็กหญิง ทั้งหลาย ทัตวาให้แล้ว ปรัมมุโน แก่พรหม
ครับ ต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตครับ ปัปพชิโตอันว่าบรรพชิต ทัตวาให้แล้ว พรหมนัง พรหมนังแก่พรหม ปัปพชิโตอันว่าบรรพชิต ทัตวาให้แล้ว พรหมนังแก่พรหม สาวกา อันว่าสาวกทั้งหลาย ทัตวาให้แล้ว พรหมุโน พรหมุโนแก่พรหม สาวกาอันว่าสาวกทั้งหลายทัตวาให้แล้ว พรหมุโนแก่พรหม
นี่คือปัญหาหลักเลยครับที่ แปลหนังสือเวลาแปลหนังสือคือการมองวิภัตติไม่ทะลุเห็นไหมครับพระมานังเป็นพหุวจนะพระมุโน เป็นเอกวจนะ สังเกตด้วยนะครับ ต่อไปท่านต่อไปเลยครับราชา
ขออนุญาตครับ ราชาอันว่าราชาทั้งหลาย ราชาอันว่าราชา ทัตวา ให้แล้ว ธัมมานัง แก่พรหมทั้งหลาย ราชาอันว่าราชา ทัตวา ให้แล้ว ธัมมานัง แก่พรหมทั้งหลาย ชนา อันว่าชนทั้งหลาย ทัตวาให้แล้ว รัญโย แก่พระราชา ชนา อันว่าชนทั้งหลาย ทัตวาให้แล้ว รัญโย แก่พระราชา
ท่านต่อไปครับ
ครับ
ท่านสุดท้ายครับท่านสุดท้าย
ค่ะขอ เข้ามาดูเฉยๆค่ะอาจารย์ค่ะเพิ่งเข้าครั้งแรกยังมึนอยู่เลยค่ะขออนุญาตดูเฉยๆนะคะ
ครับตามอัธยาศัยตามสะดวกครับ
ข้อนี้ขอแปลอีกรอบได้ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ครับได้
ถ้า
ไม่เป็นไร
ครับ
ใครได้แปล
เดี๋ยวแปลจะแปลแล้วค่ะ
พรามณีอันว่านางพรามณี ทัตวาให้แล้ว รัญโย แก่พระราชา พรามณีอันว่านางพรามณี ทัตวาให้แล้ว รัญโยแก่พระราชา ตาโส อันว่าทาส ทัตวาให้แล้ว รัญโยแก่พระราชา ตาโส อันว่าทาส ทัตวาให้แล้ว รัญโยแก่พระราชา
โอเคครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ดูอยู่เฉยๆถ้าสงสัย ควรถามนะครับ ถามอะไรก็ได้ขอให้ถาม หรือ ถามในไลน์กลุ่มนะถามในไลน์กลุ่มก็ได้ เดี๋ยว สมาชิกที่อยู่ในห้องก็จะช่วยกันตอบครับ ผมเห็นบางทีผมเห็นผมยังไม่ตอบผมรอให้สมาชิกตอบ นะก็ช่วยกันหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ มีเวลา1 นาทีนะครับจตุถี วิภัตธาตุ ที่แปลว่าให้นะฮะ ให้ จะมีศัพท์ที่เป็น จตุถีวิภัตอยู่ข้างหน้าและศัพท์นั้นจะต้องแปลว่าแก่ นะให้แก่ซึ่งตรงนี้ก็คือ เราแปลเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับสำนวนบาลีผมแปลทวนให้ในข้อนี้นะครับ กุมาราอันว่ากุมารทั้งหลาย ทัตตวาให้แล้วอัตโนแก่ตน อุปาสโก อันว่าอุบาสก ทัตตวาให้แล้วอัตโนแก่ตน เทวีอันว่าพระเทวีทัตตวาให้แล้วอัตโนแก่ตน กุมาริโยอันว่ากุมารีทั้งหลายทัตตวาให้แล้วพรัมมุโนแก่พรหมปปชิโตอันว่าบรรพชิตทัตตวาให้แล้วพรัมมานังแก่พรหมทั้งหลาย สาวกาอันว่าสาวกทั้งหลายทัตตวาให้แล้ว